ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มี สอง ดอก สอง จุดตัวนี้เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับ ปืนวันเกือบปีหน้ากาก ไอ ซี สอง เดือนกว่าๆฉายาครบหล่อๆนะครับ กับราคา พันหกร้อย โอนหรือ Wallet สองพัน ทรูนะครับ หกพันหกร้อย นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ รับรองบอกว่าจะบอกว่าตัวสวยมากนะครับผม พอยหนึ่งแสน ลั่นครบนะครับผม ลั่นครบนะครับ ตัวนี้ลั่นครบอ่าสไนเอ้ยระเบิด ช่องสุดท้ายนี่ครับฉายาที่สำคัญที่ต้องใช้นะครับฉายาพวกนี้ไม่สำคัญเลยนะครับ ไม่ต้องพกกับสไนนี่ไม่ทำนะครับผม อ่า วิ่งครบนะครับฉายาวิ่งครบแล้วก็ฉายาคุมปืนครบนะครับผม มาดูปืนนะครับผมอาร์คขาวบอลอาร์เจเอลสามสิบหนึ่งอาร์เจเอลสองพันสิบสี่สามสิบหกเจ็ดอาร์ดับเบิลยูโออีหนึ่ง อาร์คัพเบอร์เบเกอร์ครับขายกันคนละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะครับผมยี่สิบเจ็ดวันเปิดใช้งานอยู่สองหนึ่งเจ็ดสิบห้าครับ อาร์ จี ไอ เอส สองหนึ่งหนึ่ง อาร์ พี พี ที ซี สองพันสิบห้าครับสามสิบเอ็ดวันนะครับยังไม่เปิดหนึ่งหนึ่งสามอาร์ซูระนะครับผม อาร์ เอ สาม จี เอล สองพันสิบหกนะครับผมปืนโค้ดสามสิบวันนะครับหนึ่งวันมิดไนท์บูสองเจ็ดสองสามสามสองหนึ่ง ยี่สิบหกนะครับผมอาร์มิดไนท์บูสามปืนจากกระชักปองนะครับต้องสุ่มนะครับผมสามวันหนึ่งวัน คิดพีเก้าศูนย์ถาวรนะครับสองหกหนึ่งคิดทองนะครับผมเก้าวันนี่ครับคิดมิดไนท์บูโหดๆนะครับมาคู่กับหน้ากาก ไอ ซี เหลือเก้าสิบสี่วันนะครับสามเดือนกว่า เฉพาะของกับปืนก็คุ้มแล้วครับพันหกนี่คุ้มมากครับผมหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิบห้าคิดเมค่าครับผมหนึ่งหนึ่งนี่ครับคิดโหดมิดไนท์บูสองครับปืนจากกระชับปองนะครับต้องสุ่มนะครับผมสามสิบแปดวันเจ็ดวัน สิบห้าวันคิด บี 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 ซี สองพันสิบหกครับผมสิบวันสิบวันหนึ่งสามสิบเอ็ดนะครับผม หนึ่งหนึ่งยี่สิบห้าคิดมิดไนท์บูสามนะครับผมยี่สิบห้าวันพีเก้าศูนย์มิดไนท์บูสามสามสิบเอ็ดวันสามวัน คุ้มครับพันหกคุ้มมากๆครับผมดาวน์รับ สี่ จี เจ็ดห้าสามหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งสามอัลติแม็กร้อยนะครับผมเปลี่ยนได้หมดยกอีเมลด้วยนะครับผม หกโมนะครับผมนี่ครับลูเกอร์พีศูนย์แปด เทคเก้า ขอเยอะๆเออ สามวันหกวันสิบวันหนึ่งหนึ่งสองร้อยเก้าสิบแปดวันมีคู่ครับผม สิบห้าวันเจ็ดวันสี่วันหนึ่งวันสองวันยี่สิบห้าแปดสิบสี่ ตัวร้อยสามสองครับผม ฝั่งโจรสามสิบสองวันยังไม่เปิดยี่สิบแปดกับสามสิบหกวันนะครับผมร้อยสามสองนะครับผมสามสามยังไม่เปิด ดูหน้ากากครับผมเจ็ดวันสี่วันสี่วันสี่วันหนึ่งวัน นี่ครับไฮไลท์ตัวนี้ครับหน้ากาก ไอ ซี สองพันสิบสามนะครับหน้ากากแข่งตัวถึกยิงแรงนะครับผมหกสิบสามวันเทพๆนะครับผมหน้ากากมิดไนท์บู นะครับผมบวกสี่ damage reaction นะครับร้อยห้าวันสองวันสองวันหนึ่งวันหนึ่งวันสี่วัน ดู item ก็เก้าวันนะสับปืนไวหนึ่งวันสองชิ้นหนึ่งวันสองชิ้นสามวันสี่ชิ้นหนึ่งหนึ่งวันสามชิ้น พันหกร้อยโอนหรือ wallet นะครับผมเฉพาะปืนก็คุ้มครับปืนเป็นปีเลยครับปืนเป็นปีนะครับตัวนี้ช้าหมดจริงๆครับผมโคตรคุ้มเลย